อาหารปลอดภัยอาจจะดูเหมือนเป็นเรื่องยากสำหรับบางคน แต่ก็ไม่ได้ยากจนเกินไปนะครับ เราอาจจะมีวิธีการต่างๆ ที่เลือกอาหารปลอดภัยได้ แต่กิจกรรมหนึ่งที่น่าสนใจก็คือการที่ท่านเนี่ยได้มาร่วมชมที่ Green Market พระศรีมหาโพธิ์ทุกวันศุกร์นะครับ แล้วท่านก็จะได้เรียนรู้ การเรียนรู้นั้นอาจจะมีความสำเร็จบ้าง ผิดพลาดบ้างก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าทุกอย่างนั้นคือการเรียนรู้ แต่ขอให้คุณเชื่อมั่นในตัวเองครับ อาหารดีสุขภาพดีแล้วจะทำให้ท่านมีความสุข แล้วเจอกันนะครับที่ Green Market พระศรีมหาโพธิ์ครับ